สวัสดีค่ะ มุกสตูลรีวิวนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องวัวชนกันเลยนะคะ เคถึงก็มาแล้ววันที่ 4 เดือนธันวา หรือว่าวันอาทิตย์นี้แล้วนะ ที่เราจะได้ไปกรี๊ดกันนะคะ ขอให้มึงมีชัยชนะ นายม่องเม็งนะ ขอให้เอาเดิมพันหลบบ้านเลยนะ โคสามเทพทรัพย์ทวี ค่ายทรัพย์ทวีนะ เถ้าแก่ไอ้ม่องเม็ง ควาญวัวก็คือพ่อสมนึกและคุณแม่วันเพ็ญ ควาญที่ไปอยู่บอนก็คือพ่อสมนึก พี่สอง บังบิ๊ก ป๋ามันหลวง เกม น้องที และก็อื่นๆ นะคะ ไปอยู่บอน บอกตรงๆ เลยว่าไปอยู่กันมากนักเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้เลยนะคะ วัวแรกของไอ้ม่องเม็งเลยนะ เราได้เชียร์ได้ไปกรี๊ดกันเลยที่ขอบสนามนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขออนุญาตไม่พาดพิงถึงคู่ชนนะคะ เป็นการให้เกียรติและมีมารยาทนะคะ ใครจะคอมเมนต์ คอมเมนต์ดีๆ นะ กูด่าหลบนะ คอมเมนต์ในทางที่ให้วัวกูเสียหายนะคะ เอาจริงๆ นะ เป็นคนที่ว่าควบคุมสติไม่อยู่เลยนะคะ บ้ามาก็บ้าไปนะคะ กูขาดทุนนะมึง เอาจริงๆ โอเค ขอให้ไอ้ม่องเม็งชนะ มีกำลังใจมากเลย รู้มั้งไหม มีกำลังใจมากเลยนะคะ วัวแรกของมันเลย เอาจริงๆ เลยนะ สำหรับมุกนะ ชี้ทางให้ไม่ถูกเลยว่าม่องเม็งนี่มันเป็นพรือ มันเป็นพรือไม่รู้นะ เนาะ แต่ว่าบอกไว้เลยนะคะ ว่ากำลังใจจากพวกเราจากกองเชียร์นี่หนักแน่นเลยนะคะ พร้อมกรี๊ด พร้อมได้กินลูกนาวกันแล้วนะคะ วันนี้นะ วันอาทิตย์นี้แล้วนะคะ จะไปกรี๊ดขอบสนามเลยนะคะ ขอให้มีกำลังใจ ขอให้ได้เดิมพันกลับบ้านนะ นะคะ สู้ๆ นะคะ ควาญวัวทุกคนนะคะ เหนื่อยกันมานานเนาะ จริงๆ เหนื่อยจริงๆ มุกเข้าใจเลยนะ ต้องไปหาหญ้านะคะ ต้องไปตัดหญ้า ต้องไปแบบผ่าแดดผ่าฝนนะคะ ก็คือสู้ๆ ควาญวัวทุกคนนะคะ รักทุกคนเลยนะ รักทุกคนเลยนะ เข้าใจทุกคนเลยว่าเหนื่อยมากเลยนะ บางคนขอเสื้อมั่งที ขอเดิมพันมั่งที เหี้ยมึง กูเหนื่อย เห็นไหม มึงถามสักคำไหมว่ากูเหนื่อย ควาญวัวเป็นแบบนี้ทุกคนเลยนะ เราก็คือเข้าใจเลยนะคะ แต่ว่ารักทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยที่ดูแลวัวเนาะ และก็ขอให้มีชัยชนะกลับบ้านนะ เถ้าแก่เม็งนะคะ อย่าลืมปันเบี้ยให้เรามั่งนะ นะคะ ขอให้มีชัยชนะกลับบ้านนะคะ ชื่อโคสามเทพทรัพย์ทวี ไอ้ม่องเม็ง ค่ายทรัพย์ทวี จังหวัดสตูล เถ้าแก่เม็งวังคูลีนะคะ ขอให้พาเดิมพันหลบบ้าน มีชัยชนะกลับบ้านเราสตูลนะคะ วัวจากสตูลไปชนที่คลองแงะนะคะ ขออนุญาตไม่พาดพิงถึงวัวตัวอื่นนะคะ ขอให้มีชัยชนะนะ ม่องเม็งนะ เอาจริงๆ นะ ควาญวัวมึงด้นมากเลยนะ บอกเอาไว้แล้วนะว่าถ้าว่ามึงทำไม่ได้ดังใจ แยกย้ายกูว่ามึงนะคะ ควาญวัวประจำเลยที่อยู่บ้านก็คือคุณแม่วันเพ็ญและคุณพ่อสมนึกนะคะ ช่วยกันดูแลเนาะ ก็คือวันนี้ก็คือคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ใครจะคอมเมนต์ คอมเมนต์ดีๆ นะ คอมเมนต์มีสีสันนะคะ อย่าด่าแทะ อย่าว่าแทะกันนะ อย่ามาแหลงว่าวัวตัวนู้นดี วัวตัวนี้ดี ไม่ต้องแหลงนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่อยากถูกด่าเนาะ คุณต้องให้เกียรติกันนะ ให้เกียรติวัวกันนะคะ มุกทำเต็มที่แล้วเนาะ พูดถึงได้แค่นี้เนาะ ถ้าว่ามาคอมเมนต์วัวของเขาดี กูด่ามึงหลบนะคะ ขอบคุณมากค่ะ